ตุ๊ก ชนกวนันท์ ตอบแล้ว ปมข่าวคืนดีอดีตสามี ฟาดจุกและเจ็บจี๊ด เป็นอีกหนึ่งคุณแม่คนดังของวงการบันเทิง ที่สตรองและก็เก่งมาก สำหรับนักแสดงนางแบบรุ่นใหญ่ ตุ๊ก ที่ได้พ่วงตำแหน่งคุณแม่ลูกสองของน้องแพรวอายุ สิบเจ็ด และน้องภูมิอายุ สิบสี่ ที่ต้องบอกว่าเป็นลูกๆทั้งสองคนของแม่ตุ๊กนั้น มีความสามารถและก็มีคุณภาพคับแน่นแก้วมากๆ ทั้งในเรื่องของกีฬา งานเย็บปักถักร้อย การทำอาหาร ต้องบอกว่าเก่งกันทั้งคู่ หลายคนต่างก็ชื่นชมคุณแม่ที่สอนและก็สนับสนุนลูกได้ดีมากๆ ซึ่งหลังจากเป็น single mom มานาน สิบสาม ปี แล้วก็มีข่าวลือว่าเธอได้หวนคืนกับอดีตสามีเพื่อลูกทั้งสองคน ล่าสุดด้านคุณตุ๊กก็ได้เปิดใจกับนายเอนเตอร์เทนว่า ตอนแรกก็สนุกดีว่ามีกระแสบ้าง เพราะตนเป็นคนเรียบๆ แต่พอหลังๆรู้สึกว่าข่าวปลอมเยอะ ซึ่งจะมีปลอมอยู่สองอย่างคือ ไม่คืนดีก็มีแฟนใหม่เป็นเด็กรุ่นลูก ไม่ตกใจกับข่าว เพราะความจริงมีค่าที่สุด แต่รู้สึกว่าไม่ดีเลย เอาเปรียบผู้บริโภค และรู้สึกว่ามันเป็นขยะสังคม toxic และมันไม่เคารพนักข่าวที่เขาทำงานอย่างเหนื่อย แล้วคุณเป็นใครที่ต้องมาฉวยโอกาสแบบนี้ ไปทำงานที่ตัวเองถนัดจะดีกว่า ทั้งนี้เธอก็ได้อัปเดตสถานะหัวใจโดยบอกว่า มีคนมาจีบบ้าง แต่ยังไม่มีใครรู้สึกใช่ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ